สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันอีกแล้วครับผมกับแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับ คลิปนี้เราพามาดูเจ้า อาร์ พี ซี สองร้อย รุ่นแปดนะครับ ตักลูกรังใส่รถดำพ่วง เข้าฟิโน่ซีรีส์เจ็ดร้อย ซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับเนี่ย ลากพ่วง ฟันแหลมเพียบเลย เขี้ยวยักษ์เขี้ยวมังกร ต่อพ่วงอีกพ่วงหนึ่งครับ เพื่อจะวิ่งลูกรัง ที่วิ่งซ่อมทางไปเฉยๆ ถอดลูกวิ่งซ่อมทาง ตอนนี้จะต่อพ่วงวิ่งสายยาวแล้ว คอยดูเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ ใส่ลูกรังเต็มพิกัดขึ้นมอตรงนี้ ความลาดชันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องดึงสโลว์ขึ้นอย่างเดียวเท่านั้น ที่จะขึ้นไหว ตอนนี้วิ่งอยู่สองพ่วง วิ่งสองพ่วงระยะระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ไปกลับประมาณ สามสิบกิโล ไปสิบห้ากลับสิบห้า มาแล้วครับ มาแล้วครับ ดันขึ้นมาแล้วครับ กำลังเหลือๆครับผม เจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยครับ เสียงลั่นมาเลยครับ สบายเลยครับผม กำลังเหลือๆครับผม เยี่ยมมากเลยครับ โอ้ ตรงนี้หนืดหน่อยนึงนะครับผม ถึงจะหนืดก็ไม่มีปัญหา ผ่านฉลุย อึด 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 เออ เรียบร้อยผ่านไปแล้ว โอ้โห สุดยอด กำลังเหลือเฟือครับผม อ่า ว้าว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 เลยอ่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่กดติดตามครับผม สวัสดีครับผม